ปัจจจัยึงมีสลายยตนะเพราะมีสลายยตนะเป็นปัจจัยจึงมีผาัสสะเพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนาเพราะมีเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหาเพราะมีตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีปารานเพราะมีปาราเป็นปัจจัยจึงมีภพเพราะมีภพเป็น ความดับแห่งวิญญาณจึงมีความดับแห่งน้มรูปเพราะมีความดับแห่งน้มรูปจึงมีความดับแห่งสลายยตนะเพราะมีความดับแห่งสลายตนะจึงมีความดับแห่งภาษาเพราะมีความดับแห่งภาษาจึงมีความดับแห่งเวทนาเพราะมีความดับแห่งเวทนาจึงมีความดับแห่งปัญหาเพราะมีความดับ จึงมีความดับแหอุการานเพราะมีความดับแหอุการานจึงมีความดับเห่งทุกเพราะมีความดับเห่งทุกจึงมีความดับแห่งชาติเพราะมีความดับเห่านานงชาตินั่นแหลชะชาติ แล้วจากอนาาุบาลสีเชียงใหม่เชิญเข้าที่เลยค่ะ